มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เริ่มจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้านท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะเคลื่อน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวันเธอกับฉันรักกันหวานชื่น เป็นบางโอกาสเรานัดพบกันกลางคืน ว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นานเธอจากบ้านเกิดเมืองเรา ทุ่งนาดูช่างเงียบเหงา จากบ้านเราเข้าพระนคร คงลืมเสียแล้วน้องแก้วเคยรักมาก่อน มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าต้องจรจากฉันไกล แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไปก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนฝ่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้านฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้นผ่านมาอีกเลย เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากค่ะ แล้วจะมีเนื้อหาที่ดีมาก แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไปก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนฝ่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้านฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้นผ่านมา อีกเลย ผิดพลาดอะไรขออภัยผู้สูงอายุอย่างวิภากุลด้วยนะคะเริ่มร้องเพลงมาก็สมองเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วค่ะพูดอะไรก็ติดติดขัดขัดนึกถึงคำพูดของตัวเองไม่ค่อยออกต้องขออภัยด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ